อ้าวสวัสดีครับพ่อพี่น้อง
นี่ครับ
ครับผมวันนี้ก็พบพอครับทีมงานอีสานแบบบ้านเฮาอีกแล้วครับ วันนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับ พออยู่กับเสียชนภัยคนเก่าคนเดิมครับ เสียชนภัยห้วยเสียกของเฮา
คุยว่าเสียกมานี่ เสียกว่าอะไรมานี่
เมนูนี้เมนูนี้มาเสียวันนี้เนาะ
ก็ย่างเป็ดนี่ไง
โอ้เฮ็ดอยากเป็ดติวันนี้ป๊าดโถู
ย่างเป็ด
ทางนี้ครับ นี่ครับ ลาบเป็ดฮะนี่งานน้องป๊อปเฮาสิป๊อปสิรินทร
โอ้ยน้องปอบ
มันแห้งโคตร
ยาทางเลี่ยงเขาก็มีอยู่เล็กน้อย เสียชนไผ่เขาก็คือเก่าคือเดิม มื้อนี้บ่มีหรอกแกงนมมงนมใหม่เพิ่นว่ากินแบบ
มันโหด
หัวท่าบี
ไปมันแห้งโคตร
ไฟมันแห้งมันบ่แม่นว่า
มีแนวขีบ
เออพี่น้องเอ้ยเฮานี่
เขาซื้ออยู่บ่
ซื้อมา
มึงมึงเขาไปซื้อมา
สลองเลยนี่สลอง ยอดซับของเฮาสองร้อยหกสิบสี่
เออเขาอยู่ เขาไปถึงเด้อันถึง
หกสิบสี่ subscribe ครับฝากถึงพี่น้องสู่ทุกคนนี่ว่าเป็นกำลังจงกำลังใจเนาะ
ฝากติดตามให้พี่น้องเด้อ
ติดตามเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจ
อายุน้อยอายุน้อยอยู่อายุน้อยร้อยละ
ปึ๊กเข้าไปอย่างเป็ดเดี๋ยว
บ่เย็นย่อกับป้ามันนี่ล่ะมันมันโพดเด้อ
กิน ลาบเป็ดกินมีแกงเค้กนะครับพี่น้องกินให้ป้าเสียมันกินโชว์ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เอฟ ซี ทุกคน เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe
เด้อพี่น้องเด้อ
กดกระดิ่งวิ่งปิ้งเนาะเสียเนาะ
ฝากเด็กใหม่แน่
อืม
สวัสดีเพื่อนอีสานครับผม
ครับฝาก
สวัสดีเพื่อนอีสานทุกคนเด้อ
ช่องของเสียสนภัยเป็นแม่น้ำครับ สวัสดีเพื่อนอีสานสาขาเดียวกันครับ เออ
เกี่ยงยังไง
ครับพี่น้องบ้านนี้เสียสน
หมอคงเที่ยงหมดใจหรอก
ภัยเพิ่นสีจัด เมนูลาบเป็ดเหรอครับ
เอา
อะไร
เอายัง เอาพี่น้อง
เอาเอาแนวแก่ซะก่อนแนวยาถ่านลักเลี่ยงไปจักหน่อยจักโบกมา
โอ้ย มันนักเรียนมาเลย
ใช้เค้กกับเขาวเสียบ
มันคนมาเรียกเราแต่นี่มันนักเรียนของเฮานี่ ยังงงอยู่ มึงน่าใส่ใจซื้อขึ้นเรียงของมึงเนี่ย
เสียส้นไผ่วันนี้เพิ่นจัดเตรียมให้ครับ สองสองร้อยหกสิบสี่ซับของเฮาไปเรื่อยๆครับ
เห็นแล้ว
ให้กำลังใจกันในการเฮ็ดคลิปเพจของเฮาต่อไป เอามากก็จะเริ่มกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มื้อนี้เสียเพิ่นสิเฮ็ด ยังก็อ้ำเป็ดบ่เขาเอิ้นอ้ำเป็ดเนาะเสียเนาะใส่เลือดนำ
ครับผม อย่างเพี้ยนบนหัว
ไปเกลือไหม
ทั้งหมูนัวทั้งหมูเข้มบ่ใหญ่ฟังเบา
ใส่ชูรสครับพี่น้อง
ทีมงานเฮา
ใส่ไปเลยของเสียบ
อายิรสอายิโนโมโตะ
นี่
เด็ดขาดครับเด็ดขาดมื้อนี้
เอาหน่อยๆไม่ต้องหลาย
ก็แต่ว่ามันกันนะเป็ด มันเงียบๆเลย
บ่บ่กระดูกมันตุ่มไหมเนาะ
ย่างมันว่าเอาแบบย่างมันว่า
สดหนามันหอนมันคักเลย กับลาบ โมโหครับเป็น
พอแล้ว
แต่นี่ผมโมโหคือกันผมก็มาบ่ทัน ก็ให้ก็มาตลาดก่อนเดี๋ยวครับ
ตาตกเลยพี่น้องเอ้ย
ตาตก
บ่ไหวแล้ว
มันเลยไอ้นี่เราไอ้พี่ย่าสักเจ้า มันไปใช่แล้ว
พอดีวะ เลื่อนบางคน
ไม่ใช่แล้ว ใส่ไปเลย ใส่ระบบน้ำปลา
ซิมให้พี่ให้น้องคนเบิ่งเบิ่งว่าเนี่ยเสียต้นไผ่ มันเป็นจังไดมันเด็ดขาดโอ้ย
หนัง
หนังกรอบห้อยไปเลย
หนังหนังพี่หนัง
โถ
หนังอินเนาะ
นี่นี่
โอ้ยบ่เด็ดขาด
ห้อยห้อยบา
เป็นแต่เด็ดขาดแห้ง หนังกรอบ
มาห้อยแบบเกาหลีเลย
โอ้ย มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันเด้อ
เป็นตะเบิง
อันนี้เดี๋ยวมันสิเสียกู
อืมก็คักสุดยอดแล้วเนาะ
ลองลองชิมดูพี่น้องเด้อ
คำมีโอใหญ่ๆเพิ่นพี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เสียงเนี่ยพี่น้องมีพริก
เกี่ยวพริกสดเป็น
เป็นไงเสีย หักพริกแค่จังหวัดเนี่ย
ของของแก้มของกับ
กรอบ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 เอาเอา เครื่องแข้งเขาอีกจังหวัดนี่ จะข้ามลูกพี่ให้พี่น้องให้เบิ่งเนี่ยเสีย
บ่เครื่องเคียงดอก บ่เคียงแล้ว
บ่เคียง
เผ็ดเลย
ถือว่าเอิ้นพี่เอิ้นน้องหยิบว่ามากินของน้ำน้ำกันได้เสีย โอ้โห เครื่องเคียงเครื่องเคียงเสียเครื่องเคียง
หนังกรอบใช่ปะ
โอ้โถ ไปแต่ยำแจ๊ะแจ๊ะไปแต่เสียบอีเนาะ
ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
อืมโถ
ต้องซื้อไม่มาลูกพี่ไม่เน็บเน็บคอเถื่อนโอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามตอนกินนะครับพี่น้อง
ครับผม บรรยากาศครับ
กินคือกันอยู่
โอ้ยเผ็ด
เอานกเกิด
มันดีเลยบ่
เผ็ดเผ็ดหลุดครับ โม่เผ็ดดอก บ่จีดบ่จัด
คือพ่อพี่แซ่บแล้ว แซ่บอยู่
ครับพี่น้องเขาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับเด้อ สิได้มีกำลังใจ เออเพิ่งที่ครับพี่น้องเพิ่นกำลังตรวจ
มันจำ
เช็คคลิปเพิ่นอยู่เสียต้นไผ่ครับสวัสดีเพื่อนอีสานเพิ่น
สวัสดีครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตามเพิ่นไว้เด้อครับซอยกันพี่น้อง
ฝาก
เป็นกำลังใจ
ฝากในอ้อมใจพี่น้องเด้อ
ฮักหน่อยๆแต่ว่าให้เฮาโดนเนาะ
ไม่ต้องฮักดอก แต่ว่าขอติดตามพ่อ แบบลูกอีสานมันเฮาเขาเหนียว
ผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็
เสียงดังครับเว้ยจักกัน
คลิปนี้เฮาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำกัน เป็ดเด้อ มีแนวนี้มันเป็นหยังเนาะเสียเนาะ
ลาบเป็ด
ที่มีมาให้วะ คือคักเถอะวะ
โอ้เมนูมันก็เด็ดขาดแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยคักคัก
ลาบเป็ดครับพี่น้อง
คักหลาย
ย่างเป็ด
ฮาดี
พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ของแท้นี่แกง
แกง
อุจจาระเหล็กใส่
หอยหอย
ใส่หอยจูบเนาะหอยจูบหอยจูบเนาะ แล้วนี่มื้อนี้เฮาสิมา โอ้ โหคำใหญ่ๆโอ้ไอพี่น้องเฮา กับเขากับหนาวเสีย
กินน้ำหอนนะ
บ่ได้เป่า
เป่า
ไม่ได้กินเขา
กินร้อนเนาะ
เอ้าทำก็ปั่น
ขอบคุณครับ
แล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินของกัน คำใหญ่
ผมยังห่วยใช่ปะ
อืม
ปาดโถ
โอ้ยหักหลายพี่น้อง
บรรยากาศยามทำยามแรง ลมเย็นว้อยว้อยคือคนสิตกเสียเนาะ เจียวมันมักนะครับ แล้วแต่ละลังกาเพิ่นมัก เหนียวเพิ่น
นี่แกงขี้เหล็ก
ลาบเป็ด
ใส่หอยบ่มันนี่
ใส่หอยหอม ปกติใส่ใส่หนังงัวบ่ใส่มัน
แม่น มันได้หลายอย่าง
นังงัวไข่มดแดง
แม่นใส่ไข่มดแดงก็อีกแบบหนึงคือกัน
เด้อพี่น้องนะ
คุยเนาะ แห้งแห้งอุ่นแห้งแซ่บได้ แบบนี้
สุดยอด
แกงขี้เหล็กนี่ถ้าแห้งอุ่นแห้งแซ่บ
บรรยากาศคือว่ามันอยู่ ชลบุรีใช่ไหมบาทเนี่ย
<laughs> อาจจะมีเสียงลมเสียงหยังรบกวนจักหน่อยครับ คือคือ
บรรยากาศ
ครึมๆคือส่งส่งส่งฝนสิตกแม่น แต่ว่าคือเมื่อซื้อปีนี้ส่งส่งสีแรง เพราะว่าเป็นตาหอดย่ามตกแล้วบ่บ่ตกนะคันคือสู่ปีนี้ตกแล้ว ปาดโถมาคำใหญ่แท้
อ่า
เหลือไว้ให้ตากล้องกินนะเมื่อเปีย
<laughs> แซ่บหลายตากล้องไม่ได้กินได้เนี่ย
ไปเป็นวันที่พี่ดีน้องเลยเด้อที
ลาบเป็ดลาบเป็ด ไทบ้านทางกาฬสินธุ์ทางนี้เขาเจ้าเอิ่นเอิ่นอำเนาะแต่ว่าบ้านบ้านเฮาเอิ่นเอิ่นลาบเป็ดนี่แหละ ลาบเป็ดลาบเลือด เฮ็ดเลือดดีๆบ่มีกินข้าวเด็ดขาดเลย ห่วยมันเป็นจังไดกับแกงขี้เหล็กกระดอกกระเดียเนี่ย
มันแซ่บเลย
เฮ้ย
แซ่บดี
ปาดโธ่
แต่ว่าแซ่บกว่ามึงไอ้ที่เรียกบาทเลย
เอาเลยครับพี่น้องนะ
กินไหมกินหนาบ่
กินกันเลย
โอ้ยปลา
แบหนามาหลังโอ้มันเด็ดอยู่หม่องนี้ด้วยท่าน
น้องขม
แซ่บแซ่บใส่หอย
ปลากันยังเพียบเลย
พี่น้อง เดี๋ยวมารับมึงรับชมแล้วก็คลิปนี้เฮาก็พอไว้ซ้ำนี้แล้วก็เนาะเสียเนาะ
เอาไปก่อน
ลาบเป็ดครับ
แกงขี้เหล็กใส่หอยขมพี่น้อง
แม่นหอยจูบบ้านเฮา
หอยจุ่มเฮา
กันนะจังไดก็ยังมากินข้าวกินน้ำกันใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ปลาขึ้น
มือนาพาไม่สิกินสิกินแกงขี้หมุกข้าวหมุกต้นข้าวหมุก
เออต้องไปหาแล้วนี่
ไปหา
เรื่องตรงล่าแล้ว
ข้าวหมุกต้น
โกกระปุกโกกระปุกโกกระปุกบ้านเฮามันมันเอิ้นคนละแบบแม่น
แต่ว่าคลิปนี้เฮาก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
สวัสดีครับ
ครับ